นะ
เอาละครับ
พัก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 ร้อยกิโลขึ้นกระโดดได้ยัง
สวัสดีกันตอนบ่ายนะครับ บรรยากาศน่านอน นะอ้าว
เฮ้ยร้อยกิโลก็คน
ทบทวนเมื่อวาน
ต่อครับผม
เมื่อวานเรา เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของการ
ต่อเนาะ โอเคครับ Some dinosaurs have little short bone
ทำทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนใช่ ไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำแบบหัดตรงนี้เนาะช่วย กันคิด
Dinosaur have little short bone อ่ะแปลว่าอะไรครับ
นะว่าเราจะเขียน เศษส่วนให้เป็นทศนิยม ได้อย่างไรก่อนเนาะเอาเขียนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อย
อ่ากระดูกสั้นแล้วก็เล็กใช่ไหมครับ Some dinosaur มีหนึ่งเนาะ
ไปทำทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับ
สองตัวก็ได้นะครับ have แปลว่ามีเนาะ
อ่าตัวอย่าง
เล็กน้อยใช่ไหมครับ
สมมติเราเจอ
short bone คือกระดูกที่สั้นแล้วก็เล็กใช่ไหมครับ They could climb
สองส่วนสาม สองส่วนสามมันหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับ
They could climb
นะเพราะนั้น นะเราเราจะดูว่ามันจะหารหารแล้วเนี่ย
แปลว่าอะไรครับ They could climb
มันจะได้เป็นทศนิยมซ้ำอะไรบ้างนะครับนะแล้วก็เอาสามไปหารสองใช่ไหม
สามารถ
สามหารสองใช่ไหมครับ
พูดอะพูดยื่นนะ อ่า could could พูดนะพูดยื่นนะนะ
เอาสามหารสองได้เท่าไหร่
พวกมันสามารถ climb tree ก็คือปีนต้นไม้ได้แสดงว่าไดโนเสาร์ที่มันเป็นกระดูกเล็กใช่ไหมครับที่มันเป็น short เอ่อ little short bone ไอ้พวกไดโนเสาร์ตัวเล็กที่มันกระดูกตัวเล็กๆไอ้กระดูกเล็กๆอ่ะมันสามารถปีนต้นไม้ได้เนาะแต่ตัวใหญ่ปีนไม่ได้
เอาแบบหารยาว สามหารสองไม่ได้ใส่จุดเติมศูนย์ใช่ไหม การหารทศนิยม สามหกสิบแปด เหลือสอง เติมศูนย์หารต่อสามหกสิบแปด
ครับเนาะโอเคนะ เออ
เหลือสองเติมศูนย์สามหกสิบแปด
ต้นไม้มันคงรับน้ำหนักตัวใหญ่ไม่ไหวมันใหญ่กว่าต้นไม้มันจะปีนยังไง
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหม
เอออ่ะโอเคครับทีนี้
มันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
look at
อ่าเพราะฉะนั้นมันซ้ำเลขอะไร
dinosaur on the left side นะครับ
สามหกนะครับสามหก
Amargasaurus อันนี้คือ Amargasaurus นะ
นะสามหก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น
คอยาวเนาะ
อะไรครับ
ครับส่วน
ศูนย์จุด
right side ทางขวามือนี่เป็น Tyrannosaurus นะครับ
หกหกหกจุดจุดจุดใช่ไหม
T-Rex นั่นเองเนาะ
หรืออะไรครับ
Amargasaurus ตัวนี้เขาเขียนว่าอะไรครับ
หรือ
Plant eater
ศูนย์จุดหกหกซ้ำใช่ไหม
และอีกทีนี้ plant eater แปลว่าอะไรครับ plant eater
นะ
อ่าแปลว่าสัตว์กินพืชอ่าหรือเป็นพวก
นะครับ อ่าต่อไปดูตัวอย่างที่สอง
eater ใช่ไหมครับ eater ก็คือผู้กินนั่นแหละ plant eater
ตัวอย่างที่สองลบ
eater คือผู้กินพืชหรือสัตว์กินพืช
สิบห้า
ส่วน Tyrannosaurus เป็น meat eater คือ
ส่วนแปดนะครับลบสิบห้าส่วนแปด
อ่าเป็นสัตว์กินเนื้อ
นักเรียนถ้ามันเป็นเศษส่วนนะมีเครื่องหมายลบให้ใส่ตรงกลางเลยตรงที่ตรงเป็นขีดอะนะครับอ่ะ
เนื้อ กินไหมครับ เนื้ออะไรนะ เออไดโนเสาร์ด้วยกันเองนะ
ผลหารเป็นบวกหรือเป็นลบ
กินพวกด้วยกันเองเนาะอ่ะข้อสังเกตข้อแตกต่างระหว่างสัตว์กินพืชกับสัตว์กินเนื้อ
ผลหาร เป็นบวกหรือลบเนี่ย
สัตว์กินพืชฟันจะเป็นยังไงครับ
ลบ
เออฟันจะไม่แหลมเนาะ
เป็นลบสิเพราะว่าบวกไปหารลบ
แต่สัตว์กินเนื้อฟันจะแหลมใช่ไหมครับอ่ะแล้ว
นะครับหรือถ้าถ้า
แล้วมนุษย์เรากินพืชหรือกินเนื้อครับ
ถ้าแปดติดลบสิบห้าก็เป็นบวกใช่ไหมคือเครื่องหมายต่างกันหารกันได้ลบถูกไหม
แสดงว่ามนุษย์เราฟันไม่แหลมแล้วก็แหลมใช่ไหมในในฟันเราใช่ไหมครับ
อ่ะ ทีนี้มาดู
ครับ อ่าถูกต้อง
เอาแปดไปหารสิบห้า
ใช่เราเราเรามีฟันแหลมคือเขี้ยวใช่ไหมเพราะโอกาส
แปดหารสิบห้า
ถ้าสิ่งที่มันแข็งเหนียวเนาะ
แปด แปดสองสิบหก
ฟันหน้าเราก็เตี้ย
เกินแปดหนึ่งแปด ไม่ต้องตั้งหารแล้วแปดหนึ่งแปด
โตเราเราไม่ขึ้นเราทุกอย่าง เราแค่
แปดหนึ่งแปดเหลือเจ็ดใช่ไหม เหลือเจ็ดใส่จุดเติมศูนย์ ใส่จุดเติมศูนย์ไปหลังเจ็ดก็เป็นเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
แล้ว เราก็ชี้มาเลยก็ใส่เนาะโอ้ อ่ะโอเคครับเอา
แปดอะไรได้ใกล้เคียงเจ็ดสิบ
เอามาดูต่อตรงนี้อ่ะอันนี้ทำไปแล้วเรามาดูแล้วอันนี้ทำอันนี้ยังไม่ทำอ่ะโอเคครับ letter C เนาะ
แปด
understand the vocabulary
แปดหก สี่สิบแปดแปด
แล้วก็
แปดแปด
เจ็ด
เข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์นะครับ
แปดแปดหกสิบส
They could reach the leaves on tree.
ี่ แปดแปดหกสิบ สี่เหลือเท่าไหร่เจ็ด
What does reach mean?
สิบลบหกสิบสี่
อ่ะเขาบอกว่าคำว่า reach เนี่ย มันหมายความว่าอะไร
เหลือหก
เหลือหกเติมศูนย์เป็นหกสิบ
อ่ะตอบ A picture A
แปดหาร หกสิบ
picture B or picture C. Reach reach แปลว่าอะไรครับเอาให้โอกาส search หา Google หรือ search อะไร
แปดห้า
แปดห้าสี่สิบ
reach แปลว่าอะไร ตรงกับ picture A B or C
แปด หก
reach ลองดูสิ reach แปลว่าอะไร
แปดเจ็ดหกห้าสิบหก
แปดเจ็ดห้าสิบหกใช่ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้
แปดเจ็ดห้าสิบหกห้าสิบหกลบหกสิบเหลือ
ถามว่า reach แปลว่าอะไรครับ R E A C H reach แปลว่าอะไร picture picture A
สี่
เหลือสี่เติมศูนย์เป็นสี่สิบ
B or C ครับ reach
แปดอะไรได้สี่สิบ
แปดห้าแปดห้าสี่
แปดห้าสี่สิบ
reach
แปดห้าสี่สิบลงตัวใช่ไหม ลงตัว
ใช่ค่ะ
แต่เขาให้เขียนเป็นทศนิยมซ้ำเพราะนั้นมันจะ
อ่ะแปลว่าเข้าถึงแล้วมันวงกลมเนาะ
ซ้ำอะไรครับ
A B or C ล่ะ picture A B or C ครับ
ศูนย์ จ
ซ้ำซ้ำศูนย์เนาะซ้ำศูนย์
A ไหม
แล้วก็ใส่ศูนย์ไป จุดจุดจุดใช่ไหม
เอาลงตอบอะไรครับ picture A
จุดจุด จุด
picture B or picture C
หาหรืออะไรครับ มันซ้ำศูนย์อ่าใส่สามใส่สามศูนย์เลย
picture C บอกแปลว่าการเข้าถึงนะคำว่า reach นะ
แล้วก็จุดจุดจุดใช่ไหมครับหรือ
คนอื่นเผื่อแปลได้ความหมายอื่นมีความหมายอื่นไหม
หรือลบหนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า
ที่จริง ที่จริงนะ
ศูนย์ศูนย์ซ้ำใช่ไหม
มันแปลว่าการเข้าถึงใช่ไหมครับ
ไหนป่ะ อ่ะถ้าเกิดปัญหาลงตัวเนี่ย
นักเรียนมาดูประโยคประโยคที่เขาบอกสิครับ
แล้วเขาให้ตอบเป็นทศนิยมซ้ำเราก็บอกว่าซ้ำ
They the leaves on tree แปลว่าอะไรอ่ะ
ศูนย์ นะครับ ซ้ำเลขศูนย์ อ่ะต่อไปนะครับ
อ่ะ อ่ะตอบอะไร A B C
ต่อไป
A อ่ะคนอื่น A B C
สามสิบห้า
คนอื่นยัง A เหรอ
ส่วนยี่สิบสี
คนอื่นมั่นใจ A นะมั่นใจ
่ สามสิบห้าส่วนยี่สิบสี่เอายี่สิบสี่ไปหารสามสิบห้าได้กี่ครั้ง
อ่ะตรงครับคำตอบที่ถูกต้องคือ
หนึ่ง
ได้หนึ่งครั้ง
picture A ครับผม
หนึ่ง เอาลบกันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
reach แปลว่าถึงใช่ไหมเข้าถึงเนาะ ก็คือว่ามันสามารถ
หก
เอื้อมไปถึงใบไม้
สิบหก
เหลือสิบเอ็ดใช่ไหม
ที่อยู่บนต้นไม้ได้ใช่ไหมครับนักเรียนสังเกตที่
สิบเอ็ด
สิบ
เฮ้ย
นำ
เอ็ด
สิบเอ็ด
เอ่อ letter B อ่ะ
สิบเอ็ดหาไม่ได้ใส่จุดเติมศูนย์ไปหลังสิบเอ็ดก็เป็นร้อยสิบใช่ไหมครับ
มันเป็นสัตว์ใช่ไหมครับแล้วก็คือ short เฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ little little short bone พว
ยี่สิบสี่หารร้อยสิบ
กระดูกเล็กสั้นใช่ไหมครับพวกนี้สามารถอะไรได้นะ
ยี่สิบสี่หารร้อยสิบ
พวกนี้มันสามารถอะไรได้นะ เออ they could jump ใช่ไหมครับมันกระโดดได้ใช่ไหมครับ
ยี่สิบสี่สี่
แต่ถ้าเป็น อันนี้คล้ายๆกับตัว
ได้สี่ไหมได้สี่ครั้งไหม
แต่มันน่าจะเล็กกว่า raptor นะครับ
อ่าได้สี่ครั้งผลลัพธ์คือเก้าสิบหกใช่ไหมครับ ได้สี่ผลลัพธ์คือเก้าสิบหก
letter เอ่อ C เนี่ย letter C เนี่ยมันมันไม่ถึงต้นไม้ใช่ไหมครับ
ลบกัน เหลือ
อันนี้มันตัวใหญ่ กระโดดได้ไหมตัวเนี้ย
สี่
letter
อ่ะ
C กระโดดได้ไหม
เหลือสี
C กระโดดไม่ได้เนาะ
่ เหลือสิบสี่ใช่ไหม
ก็ อันนี้คำถามให้นะครับ
สิบสี่เติมศูนย์ไปหลังสี่ร้อยสี่สิบ
ไอตัวเนี่ย ตัวใน
ร้อยสี่สิบ
Google Play ครับผม มันเป็น
ร้อยสี่สิบ
สัตว์ ในตระกูลใดตระกูลหนึ่งของเอ่อที่อยู่ใน
สี่ห้า
ได้ห้าป่ะ
ปัจจุบัน มันเป็นต้นตระกูลของสัตว์ชนิดใดในปัจจุบันรู้ไหม
หกได้ไหม หกสี่ยี่สิบสี่
ไม่ได้เกิน
หกสองสิบสองเกินหกได้ห้าครั้งเนาะ ได้ห้าครั้ง ห้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ
คิดว่าสัตว์สัตว์ตัวเนี้ยสัตว์
ลบกันเหลือยี่สิบ
ตัวเนี้ย ตัวคอยาวเนี่ยมันเป็นต้นตระกูลของสัตว์ชนิดใดในปัจจุบัน
เติมศูนย์ลงไป ยี่สิบสี่คูณอะไรได้สองร้อย
นะ ใครใครบอกช้าง
แปดแปดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองค่ะ
ใช่ช้างเหรอ
ฮะ
ยี่สิบสี่คูณแปด
แปด
เอ้ยอ่าจบแล้ว
เดี๋ยวครู
อ่ะได้แปดครั้งใช่ไหม แปดผลลัพธ์คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหลือแปดถูกไหมครับเหลือแปดเติมศูนย์ เหลือแปดเติมศูนย์ ยี่สิบสี่อะไรได้แปดสิบ
สาม เจ็ดสิบสอง
อ่าแปดสิบยี่สิบสี่อะไรได้แปดสิบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามได้สี่สิบสองค่ะ
เดี๋ยวครูให้อ่าน
ยี่สิบสี่สาม
เดี๋ยวครูอ่านแป๊บนึง
สี่สิบสอง
เจ็ดสิบสองใช่ไหม ยี่สิบสี่สามเจ็ดสิบสองเหลือแปดแล้วทีนี้เติมศูนย์แล้วมันจะซ้ำได้ไหมเนี่ย มันก็จะได้ตรงไหน เป็นสามซ้ำใช่ไหมครับ
แป๊บนึงนะหาก่อน
อ่าเวลาเราเขียนเราเขียนเป็นหนึ่งจุดสี่ห้าแปดสามสามสามจุดจุดจุดใช่ไหมแต่เราเขียนรูปทศนิยมซ้ำเราก็จะเป็นหนึ่งจุดสี่ห้าแปดสามสามซ้ำ
โอเคครูหาไม่เจอ โอเคครูหาไม่เจอครู
ซ้ำสามใช่ไหมครับเพราะว่ามันแปะ
เดี๋ยวก่อนนะปล่อยผ่านก่อนครูหาไม่เจอเนาะเรามา letter กันเลยดีกว่าจะไม่เสียเวลานะ
มันเหลือแปดเติมศูนย์มันก็จะได้สามครั้งสามครั้งไปเรื่อย ๆ
Ask your partner อันนี้เขาให้ถามคู่เราเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูถามเอง
นะครับ อ่ะ
Number one นะครับ
ต่อไป
When did dinosaurs live
ลบหกส่วนสิบเอ็ด
คำถามเขาถามว่าอะไรครับ When did dinosaurs live
ลบหก ส่วนสิบเอ็ด ได้ลบแน่นอนถูกไหมครับเครื่องหมายต่างกันหารกัน
คราวนี้เอาให้นักเรียนครับ ให้นักเรียน
สิบเอ็ดหารหกครับ
หยิบสมุดขึ้นมาครับจดคำถาม
หาไม่ได้ใส่
นะครับแล้วก็เว้นที่ไว้ตอบนะสามข้อ
ศูนย์
อ่ะ
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูจาก
ใส่ศูนย์ใส่จุดใช่ไหมครับเติมศูนย์ใช่ไหม
เรื่องราวคำถามนะแล้วมาตอบนะครับ
ใช่ไหมครับ
เนาะ
ก็จะเป็นสิบเอ็ดหารหกสิบ
มาเดี๋ยวครูจะแปลคำถามให้แล้วกันเนาะนักเรียนก็ดูใน
สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าใช่ไหมครับ
สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้า
ไปตอบนะ
ห้าสิบห้าลบหกสิบเหลือ
จดคำถามนะครับเว้นไว้ตอบด้วย
ห้า
เหลือห้าถูกไหมครับ
จดคำถามไว้นะครับ
ห้าสิบห้าลบหกสิบเหลือห้า เติมศูนย์ใช่ไหม สิบเอ็ดหารห้าสิบสิบเอ็ดสี่ สี่สิบสี่
สี่สี่
เหลือหกเติมศูนย์
ห้าสิบ มันก็
ได้ไหมเนี่ย
อ่ะข้อที่หนึ่งนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
จดคำถามก่อนนะเดี๋ยวครูจะแปลให้ฟังเนาะ
สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้า ก็เหลือห้า
เนี่ย
ก็เติมศูนย์มันก็จะมาซ้ำอะไร
เว้นที่ไว้ตอบนะ
สี่
สี่ใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหมครับห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่จุดจุดจุดใช่ไหม ก็จะได้เป็นลบศูนย์จุดห้าสี่ห้าสี่ซ้ำ ซ้ำสองตัว ลบศูนย์จุดห้าสี่ห้าสี่ซ้ำ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการ การทำ เศษส่วนให้เป็นทศนิยมซ้ำนะครับ อ่ะ
เสร็จแล้วบอกนะ
ต่อไปเดี๋ยวจะยกตัวอย่างการทำ ทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับเมื่อวานยกตัวอย่างไปสองตัวอย่างเนาะ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดซ้ำ ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน
นะ
มีวิธีการทำอ่ะ
เราจดเสร็จแล้ว
หนึ่งให้อะไร
อ่าใครตอบใกล้เคียงก็ถือว่าถูกนะครับ
ให้ n เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด
จะให้ไปดูในตัวนั้น
ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ซ้ำใช่ไหม
ดูที่ว่าเขาตอบอยู่ตรงไหน
อ่ะดังนั้น
จะจดให้ฟังก่อนเนาะแล้วนักเรียนก็ไปหาจาก
ดังนั้น n เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด จุดจุดจุดถูกไหม เพราะมันสามเจ็ดเป็นสมการที่
รอ
หนึ่ง ให้เป็นสมการที่หนึ่ง อ่าทีนี้เราสังเกตว่ามันซ้ำตัวเดียวมันอยู่หลักส่วนสิบนะครับนักเรียนก็เอาสิบมาคูณ นะเพราะนั้นเอาสมการที่หนึ่งทั้งสมการคูณด้วยสิบ
นะ
จะได้
หมดยังหมดแล้วนะ
อ่ะ คูณทั้งสมการก็ต้องคูณทั้งซ้ายและขวานะครับ
อ่ะโอเคครับ
อ่ะคูณไป
ลบ
ก็จะได้เป็น
ลบ
สิบ n ใช่ไหมครับ สิบ n เท่ากับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขอลบนี้ก่อน
สิบ n เท่ากับสิบคูณ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ได้เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด
จุดจุดจุดก็ได้หกไอ้ได้เจ็ดจุด เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดถูกไหมครับ
แต่คำถามนะ ปิดเสียงแป๊บนึง
เป็นสมการที่สอง อ่ะ
อ่าโอเคครับ number one นะครับ
จากนั้นเอาสมการที่ สองลบกับสมการที่หนึ่ง
When did dinosaur live ก็คือว่า ไดโนเสาร์เนี่ย live ก็คืออาศัยอยู่ when คืออาศัยอยู่เมื่อไหร่
สมการที่สองลบสมการที่หนึ่งเวลาลบก็ลบทั้งซ้ายและขวานะครับอ่านี้สมการที่สองสิบ n สมการ
ครับข้อที่หนึ่งถามว่า when did dinosaur live ก็คือไดโนเสาร์อาศัยอยู่เมื่อไหร่เนาะ
ที่หนึ่ง n ก็เอาสิบ n สิบ
มันมีนะมีคำตอบอยู่นะ
n ลบด้วย
เนาะ
n เท่ากับ
number two ก็คือข้อที่สองครับ
เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
What did scientists study
จุดจุดจุดลบด้วย
นักวิทยาศาสตร์ study คือศึกษาเกี่ยวกับอะไร
ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดจุดจุด
อ่านักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาอะไรครับ
ครับ
นะ number three
สิบ n ลบหนึ่ง n เหลือกี่ n
scientists learn from
เก้า เอ็น
เก้า n
dinosaur bones คืออะไรครับ
ฝั่งนี้
นักวิทยาศาสตร์นะครับได้เรียนรู้
ตัวนี้ตัดไปใช่ไหมเพราะมาลบกัน ก็จะเหลือเจ็ดลบศูนย์ได้ไร
เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับกระดูกไดโนเสาร์ล่ะ
ได้เจ็ดนะครับ
What did scientists learn เนี่ย
อ้าวแก้ สมการ
from dinosaur bones นะครับนัก
อ่ะ n เท่ากับเท่าไหร่เลยรู้เลยเนี่ยคำตอบ
นักวิทยาศาสตร์ครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะครับ จากกระดูกไดโนเสาร์เนาะข้อที่สามนะครับอ่ะทีนี้มาดู
n เท่ากับ เอาเก้าย้ายไปทำไมอ่ะ ย้ายไปหารถูกไหม
อ่ะให้นักเรียนนะครับดูจาก
เพราะฉะนั้น n
เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ตอบเนาะ
จึงมีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนเก้านะครับเราก็สรุปว่าศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดซ้ำ
ข้อที่หนึ่งตอบคำถามนี้นะครับว่าไดโนเสาร์อาศัยอยู่เมื่อไหร่อาศัยยังไงอ่ะข้อหนึ่งเดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันเนาะ
มีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนเก้า นะครับเจ็ดส่วนเก้า
ข้อหนึ่งตอบอะไรครับนักเรียนก็ตอบนี่เลย Dinosaur live million of
นะเจ็ดส่วนเก้ามันเป็นส่วนต่ำแล้วเนาะ
ครับ ไดโนเสาร์อาศัยอยู่
เราทำ น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ
หลายล้านปีที่แล้วเนาะอันนี้คือคำตอบข้อหนึ่งนะครับ
อ่ะ พอเข้าใจไหม
ต้องมีคำว่า live อาศัยอยู่ไง ครับนักเรียนต้องหา
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยว
keyword คำให้ได้
ในวันจันทร์มีไหมคาบครัว
ส่วนข้อสองกับข้อสามนักเรียนต้องทำเอง
โอ้ยวันจันทร์
ไม่มีค่ะ
วันจันทร์ไม่มีค่ะ
ไม่
ครับ จันทร์อังคารประชุม เฉลย
อืม
มีวันอังคารถึง
มี
วัน
วันศุกร์ค่ะ
เอางี้เดี๋ยววันจันทร์ วันจันทร์วันอังคารวันจันทร์มีคาบไหนเช้าหรือบ่าย คือทั้งวันใช่ไหม
ไม่มีค่ะมันจะไม่มี
ทั้งวันใช่ไหม
น่าจะทั้งวัน
นะรู้สึกว่า
วันอังคารหรือวันพุธ
วันจันทร์วันจันทร์ครูจะมีประชุมแล้ววันอังคารมีอบรม นะครับที่โรงเรียน นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สอนซูมนะครูก็จะส่งใบงานไปทางไลน์เนาะ นะครับให้เรียนทำและถ่ายรูปส่งครูเนาะ โอเคนะไม่ซีเรียสเรื่องนี้เนาะ นะครับนะวันจันทร์วันจันทร์กับอังคารมันติดกันสองวันเลยเพราะว่าวันจันทร์ครูก็มีอบรมอบรมอีกเรื่องนึงแล้วก็ วันอังคารก็มีอบรมอีกเรื่องนึงนะครับทั้งวัน แต่วันจันทร์เดี๋ยวดูก่อนว่ามันทั้งวันหรือเปล่าถ้ามันมีบ่ายอ่ะ แล้วก็ไม่ได้มีอบรมบ่ายก็อาจจะต้องสอนบ่าย แต่อังคารวันอังคารทั้งวันนะครับ นะเพราะนั้นเดี๋ยวถ้าไม่ได้ไม่ได้สอนซูมก็จะส่งใบงานไปให้เนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไม่ไม่เปิด